โอ้ยอดกัลยา เจ้าเกิดมาจาก
คุณชูศรี
ครับผม
คุณฟังผม พี่ได้คะแนนเท่านี้เป็นผมอายนะผมกลับบ้านไปตั้งแต่ที่ร้องเพลงแรกแล้วจริงๆ
เป็นบุญหูเหลือเกินนานแล้วไม่ได้ร้องให้ฟังขอบคุณ ร้องไห้น้ำตาไหลนี่อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อน้ำตาจระเข้
ตลกก็ร้องไห้ได้5 4 3 2สามารถน้ำตาในเพลง โย่งก็ได้ ถูกไหม
คุณอย่าพูดอย่างนั้นดิ พวกเราเล่นได้แล้วทำไมพวกเราต้องนอนอยู่บ้านเฉยๆด้วย
เฮ้ยร้องไห้
ไม่มีใครรู้หรอกว่าชีวิตตลก
เฮ้ยร้องจริงร้องจริงเฮ้ยร้องจริง
เนี่ยเห็นไหมพวกเราร้องได้
เราร้องเราฝึกร้องเป็นประจำ
ใช่
เราไม่มีงานเลยกินนั่งสบู่อย่างนี้บ้า
ใช่ ท่านผู้ชมครับนี่ถ้าไม่อยากพลาดชม ภาพหลุดที่ยังเหลือไม่ได้ออกอากาศนะภาพหลุดสนุกสนุกของรายการ Masterkey เวทีแจ้งเกิด Star Battle นะครับเนี่ยท่านผู้ชมกดเข้าไปชมที่นี่เลยที่นี่สนุกแน่ ที่นี่ครับ มาที่เฮ้ยนี่แหละกดเข้าไปชมเลยครับ